สวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามกำหนดคาดว่าจะประกาศสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรายังต้องก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามกำหนดคาดว่าจะประกาศสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรายังต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการประกาศผลออกมาหรือไม่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่า หรือบัตรคนจนเก่าสิทธิบัตรเดิมยังคงได้รับเหมือนเดิม ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ปี หกห้า กระทรวงการคลังเตรียมประกาศผลผู้มีสิทธิแล้ว ซึ่งช่องทางที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สอง หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังและ คอลเซ็นเตอร์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากการวันประกาศผลผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติแล้ว จะต้องไปยืนยันตัวตนณธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนด จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ด ได้ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการณปัจจุบันจะสามารถใช้บัตรสวัสดิการได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือนก่อนเริ่มใช้สิทธิของโครงการลงทะเบียน ปี หกห้า ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียน ปี หกห้า สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามวันเวลาและช่องทางที่กำหนดซึ่งจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่า หรือบัตรคนจนเก่ายังคงได้รับสิทธิเหมือนเดิม กรมบัญชีกลางได้เบิกจ่ายและโอนเงินให้แก่หน่วยงานและร้านค้าที่รับชำระค่าสินค้าและบริการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ สองร้อย บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน มกราคมมีนาคม หกหก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขสห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถขสมิลลิกรัม รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม และปริมณฑลทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับ กฟน กฟภ และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกปน กปภ ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาทผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ